บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง ตื่นมาแล้วมันก็สิเป็นแบบว่า อ่อนเพลียหั้นนะ เพราะอากาศร้อนนะเนาะ ร่างกายเฮามันสิเป็นเหนียวๆ อ่อนเพลียนั่นแหละ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ พาเข้าสวนเก็บหมากถั่วหมากแตงอีกแล้วจ้า มื้อก่อนนะเฮาก็เก็บกับอีแม่เนาะ ได้กระถางหนึ่งกับกระซ้ำหนึ่ง ไปขายในบ่อนขึ้นเฮือนอันเขาเจ้าไปแป๊บเดียวเบิดหมากแตงนะ 10 กว่าถุง มื้อนี้ก็ได้เวลาเก็บอีกแล้ว เพราะว่ามันเริ่มตึงเริ่มใหญ่แล้วเนาะ เฮาสิบ่ได้ให้มันใหญ่เกินหั้นนะทุกคน เก็บเอาส่ำพอดีกิน แต่ว่าเสียดายแต่หมากแตงเฮา มันบ่อยากอันนั้นหั้นแหละเนาะแม่เนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้า เบิ่ง ตะเว็นก็บ่ทันได้ขึ้นได้เอ่ยดอก อันไปขายมื้อก่อนนะเกือบจุบทึน เกือบจุบค่าใน ดิ อันนี้คือปอง
เบิดนี่แดด
เก็บเทื่อหนึ่งแล้วก็เบิดว่าซั่น เทื่อที่สอง อาโกย
มันแดดละหมากน้อยมันรีบ มันสี
แต่ว่ามันเน่ามันอันนั้นหลายเด้พี่น้อง มันแบบ
เก็บมันไม่ถังมันเอาไปถึง
มันบ่ได้มี โอ้ นี่เด้ อันนั้นตีนะ เด้ แตง หมากขาว พี่เด้พี่ เอาแม่ เอาอยู่นี่นะ
เอามา ได้ขายบ่ตลาดวันอาทิตย์เบิดเลยเด้
มันขอหลอแค่แหละ หมากน้อยมันหลายนะ แต่ว่ามันเน่าเบิด
แม่หานะคุณดู
เบิ่งติ เอาอยู่นี่แม่ บ่ บ่
เอาบ่
ໝາກແຕງສອງຂ້າງ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ນະ ຈັກຊິໄດ້ຈັກຖົງເນາະ. ປາດ ສະອອນທອນ ອອນຊອນຖົ່ວ ບັດທີນີ້ທຸກຄົນເບິ່ງ. ຈັ່ງແມ່ນລະໝາກງາມ ຍ້ອຍເຮັດຍຳຍ່າງຢູ່ ໂອ້ ຖົ່ວນີ້ເຈົ້າເອົາໃນມາໃນນີ້ ຫຼືວ່າໃນເຮົາຊື້ມາແມ່? ຊຸມເຮົາຊື້ບໍ່? ປາດໂທ້ ເບິ່ງ ເຫັນແລ້ວສະອອນ.
ສັ່ງເພິ່ນຊິໃຫ້ເດ້.
ປາດ ເບິ່ງສັດຕູພືດ
ເບິດກ່ອນ.
ກິນຈົນວ່າງວງດອກບໍ່ໄດ້ຍັງ.
ປາດໂທ້ ມາງາມແທ້ບາດນີ້.
ງາມຫຍັງ.
ສັ່ງແຕ່ແມງໄມ້ມາເຮັດກັບມັນ ແລ້ວບັດນີ້ດອກມັນນະ ມັນກັດເບິດເລີຍແຖວເທິງນະ. ໂອ້ຍ.
ຈັກຊິເຮັດແນວໃດກັບມັນ. ມື້ນີ້ໝາກໜ້າຢາກເຖົ້າໂພດແລ້ວແມ່. ຖົ່ວຝັກຍາວຈ້າ ມັດລະ 10 ບາດ.
ຂາຍແພງກໍຂາຍຍາກ.
ຄັນຂາຍແພງພັດບໍ່ໄດ້ຂາຍ. ຄ່າຫົດຄ່າເຮັດນີ້ບໍ່ໄດ້ໄດ້ດອກ.
ສຸກເສົາ ເນີ້ຍໄປລົງຕະຫຼາດວັນທິດ.
ປາດໂທ້ ມື້ວານນີ້ກໍເກັບ
ເດັດແລ້ວເນາະ ກໍຢາກຫັກ.
ບໍ່ໄດ້ເອົາມີດມາ.
ມັນກຳລັງໃຫຍ່ ມັນຈະໄປຕຶງຄັກ.
ຕາເວັນກຳລັງຂຶ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ ປາດໂທ້ ຜູ້ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງນົກສຽງອັນນະແຊວໆຢູ່.
ແມງວັນທອງບິນ.
ຈັກຊິເຮັດແນວໃດມັນຈັ່ງຊິບໍ່ມີແມງວັນທອງບໍ? ມັນໄປຈໍໄປຊີ້ ແຕ່ລະຢ່າງນະເນົ່າເບິດ. ມັນຄືຂວາງແທ້ເນາະ.
ຂ້າງຄືບໍ່ຢາກເປັນ
ຕາເວັນຂຶ້ນແລ້ວ.
ບໍ່ຢາກມີໝາກ.
ບັນຍາກາດດີໆຕອນເຊົ້າ. ມັນໝາກມັນທັນໄດ້ໃຫຍ່ ຕົວນັ້ນນະ.
มันบ่ได้อันย้อยหลายแต่ข้างเดียวเด้อทุกคน ทางในนี่ก็หลายคือกันเนาะ ปาดโถ ฮวงน่ะเป็นแต่ดินขึ้นเฮ้ย โอ้ งามอีหลีแม่เซิงวัง หากถั่วนะเก็บได้หลายเทื่อกว่าแตงแน่เนาะ เว้าก็เว้าเถาะ ตั้งแต่ปลูกมา อันนี้หาก็เก็บไปกินเทื่อหนึ่ง แตงเนี่ยบ่คิดอยาก
ถ้าเก็บก็ถั่วยังหมากน้อย ถ้าสิตึงค่ะ
ปูกเอง คั่วเอง ขายเองเนาะทุกคน กินเองพร้อม ทุกอย่างเราทำเอง แม่หนูทำเอง โอ้ย อุกอ่างแมงจีไห้
เช้ามันคูลงมันก็ขึ้นอีกคือเก่าเนาะ มันกำลังใหญ่ พอดีวันอาทิตย์สิได้หลาย กลับนี่วันอาทิตย์
ได้งวงสองหมากทางหน้า โอเค นั่นแหละจ้ะ ข้างทางหลังนี่มันบ่ทันได้ตึง มันกำลังเป็นดอก แต่ว่าตอนนี้นะแมงอันนั้นมา
พร้อมกันคือชะ
มาจัดการเบิดแล้วเด้ ปาดโธ่ พอดีได้กระซ้ำหนึ่งแหละทุกคน อันนี้สิเป็นบักถั่วปีเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันเป็นพุ่มปลูกยามนี้นะ เด้ มันตำแซ่บอยู่บ่แม่ยามแลง บ่ได้ตำจักเทื่อ มีแต่ปลูกแล้วก็เก็บไปขาย ปาด อันนี้มันเฒ่า <laughs> เอาไปต้มกินในมันซะ เฒ่าหลายหมากอยู่เด้ บางเทื่อผัดมันใหญ่หมากสองหมากแล้วมันบ่พอตำหั้นนะทุกคน มีคู่แนว บ่มุมอีพ่อคือเก่า ล้างแล้วเรียบร้อย แต่ว่ามื้อนี้อะน้อยกว่ามื้อนั้นเนาะ จะสิได้จักถุง หมากถั่วกำลังได้สามมัดก็เบิดแล้ว แท่นั้นจนเป็นอุ้มหนึ่งพุ้นนะทุกคน บักเขือเครือเบิ่งติเต็มถุงหูหนึ่ง 20 บาท งามงามทุกคน แต่ว่าอันนี้มีคนสั่งแล้ว อ้าว เงียบไปซะพี่น้อง ป๊าด ความมันหลาย เขาเจ้าสั่งหมากถั่ว แล้วก็บักเขือเครือเนาะ แล้วก็หมากแตงแหน่
มันบ่งาม มันบ่เป็นตาขายใช่ไหม
ปลูกเทื่อใดก็เทื่อนั้นแฮ่งเหนื่อยอีกนะคะ คั่วยากเนาะ แม่นอยู่ว่าได้ขายไว หังมันเก็บสองเทื่อเบิดเลยเด้พี่น้อง หมากแตงน่ะ ปีนี้ตั้งบ่มีหมากแตงงามเลย รอบก่อนนะเตี้ยมันลมเนาะ รอบนี้ก็เป็นอีกขอดๆ แขดๆ หั่นน่ะ เบิ่งติ เบิ่ง
ตูน ตูน
นั่นแหละ
ตูนมา ลงมา ไว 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 ตูน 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 มากินข้าวเร็ว เร็ว
หมาก็บ่กินข้าวบ่กินน้ำ มื้อนี้เป็นมื้อที่สี่แล้ว
ตูน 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 ตูน
มันสิตาย
เจ้ามันสิตายหรือมันสิหยัง
ตูน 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 มาเร็ว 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 มาเร็ว
เชื่อมาอันนี้สองบอก มันจะหมากแบบนี้ มันแมงบ่จากไหนเดียว
แมงแล้ว
เอาอยู่นี่
งามแม่สีหมากค่ะ หมากค่ะ แมงเลย
กินน้ำ
มันเบิดเลยดิ มันจะฟง
ซ้อนรู้สึกว่าปลูกหมากแตงยามนาน่ะ หมากงามกว่ายามแล้งเนาะ เป็นหมากแบบบ่แม่นบ่ค่อยขอด งามกว่าอยู่นะ อันนี้ขนาดว่าเลือกแนวพันธุ์มาใหม่ๆ เนาะ ซื้อใหม่ตลอด บ่ได้เอาแนวพันธุ์ไว้เด้พี่น้อง ก็ยังเป็นขอดๆ แขดๆ เราเอาเท่าใดยาย อันตาล
จ้ะ เฉพาะแนวหนึ่ง
แต่ว่าเราไปเอาข้าวโพดมาก่อนสิเอา
เบิด เบิด
แมวบ่
เปิดของเป็น
ได้ไปจักถุงบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมากแตงก็สาม สี่ ห้า หกถุง
ได้หกถุง
เด้ทุกคน ของขายหมากถั่วห้ามัดเนาะ แล้วก็สิมีหมากอันเครือๆ ถุงหนึ่ง 20 บาท อันนี้ก็ได้หกถุง เห็ดนี่ก็ได้ส่ำนี้ ได้ประมาณถุงหนึ่ง โอเค ทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ลาแล้วเด้อ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ ที่สำคัญก็คือเบิ่งโฆษณาให้เฮาแหน่เด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดี
สบายดีจ้า
พ้อกันคลิปหน้าจ้า
ไปยังเนาะ แต่เดิกเนาะ